แะก็รู้เลยว่าบุญทำให้สบใจคงเป็นเพราะฉันเองที่เคยได้ทุ่มทำไปตั้งแต่ว,วันแรกเจอก็ความรู้สึกมันล้นฉันทนไม่ไหวยิ่งเวลาได้ทำทุกบุญก็ลืมทุกลามันสุขฉันล้นหัวใจฉันก็รู้และก็ยังคงแน่ใจบุญเท่านั้น ไมที่เคยเจะต้องการสี่งนาภาย่าใาจก็ฉันเจค์บุญเท่านั้นที่ทำให้ฉันสุขใจทุกทีก็รู้ทุกบุญที่ทำดีทุกวันมันเพิ่มทุกบุญใช่ไหมภาาบุญนั้นยังคงจดจำไม่จางหายไปและทุกๆครั้งเพื่มใจเอาไว้ ำให้ใจสุขสันปลื้มใจทุกทีไม่เคยต้องการอะไรไปมากกว่าน,นี้สิ่งที่ฉันต้องการก็คือทุกวินาทีปลื้มใจไปทุกทุกวันภาพมุนที่เก็บมาคิดทบทวนอย่างนี้ทำให้ฉันนึกถึงทุกทีก็ปลื้ และสุขสันต์เหลือกันฉันก็รู้และก็ยังคงแน่ใจบุญเท่านั้นไม่เคยเจะต้องการสิ่งไหนายตสนิใักดวงเทนั้นบุญเท่านั้นที่ทำให้ฉันสุขใจทุกทีก็รู้ทุกบุญที่ทำดีทุกวันมันปลื้มทุกบุญใช่ไหมผ่าบุญนั้นยิงของจดจั เอาไว้บุญทําให้ใจ<ด>สุขสันต<ด>์ทุกท<ด>ี<จ>บุญเท่านั้นที่ทําให้ฉันสุขใจทุกทีก็ดูทุกบุญที่ทําดีทุกวันมันเปลื้มทุกบุญใช่ไหมพาบุญ ยังคงจดจํามีเจ้างหายไปแต่ทุกทุกครั้งปลื้มใจเอาไว้บุญทําให้ใจสุขสันต์ปลื้มใจทุกที่โนโบุญทําให้ใจสุข ครับผมอาะหสมาสัมพุทธพะวาทพระวนรังะพิวาเทมิสวากาโตพวตาธมธามานมสสเ ปะระเตปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Impossible? Come and see, you know the teaching of peace, the teaching of love, the teachings of the Buddha is for all who want to be free forevermore. Impossible? Come and see. ค่ะชื่อจริยานะคะมาจากสวิทนะคะ <c oughs> ก็รู้สึกปลาเพื่มใจมากที่ได้ตัดสินใจมาทริปนี้นะคะทริปตามรอยพระสัสดากับ DOU ที่มานี่ก็เพราะว่าเรียนที่ DOU นะคะแล้วก็เห็นทาง DOU มีโปรแกรมนะคะพอดีก็เรียนเรื่องพระพุทธศาสนาพอดีก็เลยนึกอยากจะมาค่ะ มาแล้วรู้สึกปราปพื้มใจมากไม่คิดเลยว่าจะความปลาเพื่มใจนะนจะจะมีมากขนาดนี้มาแล้วรู้สึกว่าปลื้มมากอยากเชิญชวนนะคะว่าทริปอ่าทริปตามรอยพระศา,าสดานี่เป็นทริปที่มีค่ามากเป็นทริปที่อ่ามีคุณค่าได้ทั้งความรู้ความสุขแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ได้ความบันเทิงมา ได้ฟังธรรมะนี่เป็นอะไรที่สุดยอดอ,อยากชวนให้ทุกคนมานะคะแล้วกอ็อินเดียไม่ได้ใช่เหมือนที่เพื่อนๆเ,เล่าให้ฟังนะคะว่ามาอินเดียแล้วจะลำบากอะไรนี่นะคะ่ะคือมันไม่ใช่เลยมาแล้วสะดวกสบายมากับดีโอยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชอบเจริญพาณิชนะคะพี่มาจากอังกฤษค่ะมาทริปนี้ก็รู้สึกว่า ปราบปลื้มนะคะเป็นอะไรที่ปราบปลื้มมากเลยค่ะเพราะว่าได้มาเห็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมานานมากแล้วได้มาแล้วพี่รู้สึกว่าประทับใจมากค่ะพระอาจารย์น่ารักมากดูแลเป็นอย่างดีนะคะน้องๆก็ดูแลเป็นอย่างดีสปายะทุกอย่างเลยค่ะท่านเมตตาท่านจะบอกประวัติจะเล่าประวัติของประเทศอินเดียและประเทศเนปาลให้ให้พี่ได้รับฟังพี่รู้สึกว่า ประทับใจจริงๆค่ะพอได้มาเห็นจริงๆแล้วรู้สึกว่าเรามีบุญมากค่ะการมามากลับ4สิ่งที่ที่พระพุทธเจ้าท่านตัดสู้ปรินิพานท่านประสูติพี่บอกว่าเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วในในการเกิดมาเป็นลูกศิษย์ของท่านมาเกิดมาเป็นผู้คนที่อยู่ในพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ มาค่ะเพราะว่าเป็นครั้งเดียวที่ว่าบางคนอาจจะมีมีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นหนงที่จะได้มามาเถอะค่ะทัวร์ก็ดูแลเป็นอย่างดีที่พักสะอาดสัพะยะทุกอย่างนะคะขอให้ทุกท่านมา